สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ FE นะฮะจากสำนัก เอส เค Carbon นะฮะเนียนที่สุดในโลกแล้วนะครับคันนี้จัด part เต็มลำนะครับ ไปดู part กันดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปดูงานท่อเรานะฮะ เป็นแบบ custom มาแบบเอ่อคาร์บอน Kevlar แบบสีแดงนะฮะไม่ค่อยมีนะครับ diffuser เป็นสีแดงนะฮะ แล้วก็ลิ้นด้วยฝาด้วย ลิ้นหน้านะฮะเป็นคาร์บอน Kevlar แบบผ้าแดงนะครับแหมมันหล่อจริงเลยนะฮะ แล้วก็ฝาหน้าด้วยนะฮะ custom เป็นสีแดงเหมือนกันก็คือเป็นคาร์บอนแดงนะฮะ แหม หล่อเลยนะฮะโทนแดงนะครับมีน้อยเขาบอกว่า เห็นสีผ้าคาร์บอนดำมันเยอะแล้วนะครับส่วนงานท่อก็เป็นไทเทเนียมนะของเราชุดท้ายนะครับงานดัด ซี เอ็น ซี นะฮะเงียนกริปเงียนกริป หล่อๆเลยครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงแล้วกันดังยังไง